นางสุชาดาจัดเตรียมพลีกรรม นางสุชาดาเป็นบุตรสาวของเสนิยกุดุมพี ชาวตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เคยตั้งสัจจะอธิษฐานขอพรต่อเทวดา ที่สิงสถิตอยู่ที่ต้นไทรว่า ขอให้ได้สามีที่มีชาติตระกูลเสมอกัน และขอให้ได้บุตรชายเป็นคนแรก หากว่าสมประสงค์ดังที่ขอแล้ว ข้าพเจ้าจักทำพลีกรรมบวงสรวงด้วยวัตถุทานอันมีค่าแสนกหาปณะ ต่อมา นางได้แต่งงานกับบุตรของเศรษฐีชาวเมืองพาราณสี และได้บุตรชายตามที่ขอพรไว้ จึงได้เดินทางกลับมายังบ้านของตนที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เพื่อเตรียมการทำพลีกรรมบวงสรวงแก่รุกขเทวดาที่ต้นไทรตามที่ตนเคยขอพรไว้ ในวันทำพลีกรรมนางได้จัดเตรียมหุงข้าวมธุปายาส ด้วยมือของตน ขณะที่หุงข้าวมธุปายาสนั้นได้เกิดเหตุอัศจรรย์ คือไฟที่ก่อในเตาไม่มีควัน เวลาใส่เครื่องปรุงต่างๆในน้ำนมที่ตั้งบนเตา ฟองน้ำนมได้ไหลเวียนขวาเป็นประทักษิณ ยิ่งทำให้เกิดความปีติยินดีในพลีกรรมยิ่งนัก คิดว่าเทวดาคงชอบใจในบวงสรวงที่นางตระเตรียมไว้ จึงได้สั่งนางทาสีว่ารุ่งเช้าให้ไปทำความสะอาดบริเวณใต้ต้นไทรนั้นด้วย ทรงพระสุบินนิมิตคืนก่อนตรัสรู้ พระมหาบุรุษเมื่อทรงเลิกการบำเพ็ญทุกขกิริยาแล้ว หันมาบำเพ็ญเพียรทางจิต ในวันเพ็ญขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหก ตกกลางคืนได้สุบินเห็นนิมิตห้าประการคือ หนึ่ง พระองค์บรรทมหงายเหนือแผ่นดิน มีภูเขาหิมพานต์เป็นพระเขนยหมอน พระหัตถ์ซ้ายยังลงสู่มหาสมุทรทิศตะวันออก พระหัตถ์ขวาและพระบาททั้งคู่ยังลงสู่มหาสมุทรทิศใต้ สอง มีหญ้าแพรกต้นหนึ่ง งอกออกจากพระนาภีสะดือสูงขึ้นไปถึงท้องฟ้า สาม มีหมูหนอนตัวสีดำบ้าง สีขาวบ้าง ไต่ขึ้นมาทางฝ่าพระบาทปกปิดพระชงแข้ง ทั้งหมดและไต่ขึ้นมาถึงพระชานุเข่า สี่ มีฝูงนกสี่จำพวกมีสีต่างๆกันคือ สีดำ แดง เหลือง เขียว บินมาจากทิศทั้งสี่ บินมาจับที่แทบพระบาทแล้วกลายเป็นสีขาวทั้งหมด ห้า พระองค์เสด็จจงกรมเหนือภูเขาที่เต็มไปด้วยอาจม แต่อาจมมิได้แปดเปื้อนฝ่าพระบาทแม้แต่น้อย เมื่อตื่นพระบรรทมทรงดำริว่า หากเป็นเมื่อก่อนนี้อาจเล่าพระสุบินนิมิตให้พระบิดาฟัง เพื่อจะได้ถามโหราจารย์ทั้งหลายว่า จักมีเหตุดีหรือร้ายประการใด แต่เมื่อเสด็จออกจากบ้านเมืองแล้วจำต้องใช้ปัญญาของเราเองทำนายสุบินนิมิตนั้น จากนั้นจึงเริ่มทำนายไปตามลำดับว่า สุบินข้อที่หนึ่ง เป็นมงคลนิมิตที่พระองค์จักได้ตรัสรู้เป็นผู้เลิศในโลกทั้งสาม สุบินนิมิตข้อที่สองเป็นมงคลนิมิตที่พระองค์จักได้ประกาศสัจธรรม ที่ตรัสรู้นั้นแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สุบินนิมิตข้อที่สาม เป็นมงคลนิมิตที่จักมีสมณพราหมณ์ ผู้นุ่งขาวห่มขาวเข้ามาสู่สำนักของพระองค์ผู้ตรัสรู้ สุบินนิมิตข้อที่สี่เป็นมงคลนิมิต ที่ชนชาววนะทั้งสี่เมื่อมาสู่สำนักของพระองค์แล้ว จักรู้ทั่วถึงธรรมที่ตรัสรู้นั้น สุบินนิมิตข้อที่ห้า เป็นมงคลนิมิตที่พระองค์แม้ทรงสมบูรณ์ด้วยอามิสบูชา ที่ผู้เลื่อมใสน้อมนำมาถวายแต่จักไม่ทรงติดอยู่ในลาภสักการะ ทรงรับข้าวมธุปายาสและลอยถาดเสี่ยงบารมี รุ่งเช้าของวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก พระมหาบุรุษเมื่อทรงชำระพระสรีระกายแล้ว ประทับนั่งณภายใต้ต้นอชปาลนิโครธ ขณะนั้นนางทาสีที่นางสุชาดา สั่งให้ไปทำความสะอาดบริเวณต้นไทร ได้เดินทางไปถึงที่ตรงนั้นและพบเห็นพระองค์ ซึ่งมีพระรัศมีกายแผ่ซ่านออกเป็นปริมณฑล งดงามยิ่งนัก คิดว่าเป็นเทวดามารอรับพลีกรรม จึงรีบนำข่าวมาบอกแก่นางสุชาดา ฝ่ายนางสุชาดาเมื่อได้ยินเช่นนั้น จึงรีบยกถาดข้าวมธุปายาสขึ้นมาทูลไว้เหนือหัว ออกจากบ้านมุ่งตรงไปที่ต้นไทรนั้น ครั้นเห็นพระมหาบุรุษผู้งดงามเช่นนั้นจึงน้อมข้าวมธุปายาสเข้าไปถวาย พระมหาบุรุษไม่ทรงรับทันที เพราะขณะนั้นบาตรที่ท้าวคติกาพรหมถวายในวันผนวดได้หายไป ทรงมองมาที่นางสุชาดา นางก็ทราบว่าพระองค์ไม่มีบาตรรับ จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าถวายพร้อมทั้งถาด แล้วกล่าวต่อไปว่า ความปรารถนาในใจของข้าพเจ้าสำเร็จแล้วฉันใด ขอความประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าจงสำเร็จฉะนั้นเถิด จากนั้นจึงถวายอภิวาทลาคืนกลับนิวาสสถานของตน โดยมิได้มีความอาลัยในถาดทองที่มีค่าถึงแสนกหาปณะ พระมหาบุรุษทรงปั้นข้าวมธุปายาสนั้นเป็นสี่สิบเก้าก้อน แล้วเสวยทั้งหมด จากนั้นทรงถือถาดเดินมุ่งหน้าสู่แม่น้ำเนรัญชรา ทรงอธิษฐานว่า หากจักได้ตรัสรู้ขอให้ถาดนี้จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป ด้วยอำนาจสัจจะอธิษฐาน ถาดได้ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปไกลประมาณแปดสิบศอก แล้วจมลงสู่นาคพิภพกระทบถาดของพระพุทธเจ้าสามพระองค์ ในอดีตคือพระกกุสันทะ พระโกนาคมนะ และพระกัสสปะ เสียงถาดกระทบกันทำให้พญากาละนาคราชตื่นขึ้นแล้วกล่าวว่า เมื่อวานนี้ก็มีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติในโลก วันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วอีกหนึ่งองค์ แล้วก็หลับต่อไป จักตื่นขึ้นอีกครั้งในการที่ถาดของพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าจมลง ตั้งสัตยาธิฐานบำเพ็ญเพียรทางจิต พระมหาบุรุษเมื่อเห็นนิมิตหมายเช่นนั้นแล้ว ก็มั่นพระทัยว่าจักต้องตรัสรู้แน่นอน จึงประทับพักผ่อนพระอิริยาบถในป่าไม้สาละ จนเวลาบ่ายคล้อยได้เสด็จข้ามแม่น้ำเนรัญชราไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อหาสถานที่บำเพ็ญเพียรทางจิต ระหว่างทางพบโสธิยพราหมณ์ เขาเลื่อมใสได้ถวายหญ้ากุสะแปดกรรม พระองค์ทรงรับและเดินทางจนมาถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นสหชาติ จึงหยุดพักและปูลาดหญ้ากุสะทำเป็นบัลลังก์ที่ประทับนั่ง เมื่อเสร็จแล้ว ทรงขึ้นสู่โพธิบัลลังก์ หันพระปฤษฎางค์หลังเข้าหาต้นโพ ผินพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ทางแม่น้ำเนรัญชรา แล้วทรงตั้งสัตยาธิฐานจาตุรงคะมหาประธานว่า เนื้อและเลือดในกายจงเหือดแห้งไป แม้จะเหลือเพียงหนัง เอ็นและกระดูกก็ตามที หากยังไม่บรรลุโพธิญาณที่พึงบรรลุได้ด้วยกำลังของบุรุษ ด้วยความเพียรของบุรุษ ด้วยความบากบั่นของบุรุษแล้วจักไม่หยุดความเพียรเป็นแน่ แล้วทรงนั่งคูบัลลังก์ตั้งพระวรกายตรง ดำรงพระสติมั่นต่ออารมณ์เฉพาะหน้า ฝ่ายเหล่าเทวดาตั้งแต่ชั้นรุกขเทวดา จนถึงพรหมโลก เมื่อเห็นมหาบุรุษทรงอธิษฐานเพื่อความเป็นสัพพยูเช่นนั้น ต่างพากันสักการะบูชาด้วยทิพยบุปผาหลากชนิด